สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ สรุปขั้นตอนรายละเอียดการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น สามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน
ครับวันนี้เห็นว่าในเรื่องของ การปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพเนี่ยหลายคนให้ความสนใจเรื่องของบำเหน็จบำนาญชราภาพซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นออกมาแล้วเรื่องของ3ขอซึ่งก็ท่านรัตดาได้มาพูดไปแล้วเรื่องของ3 ขอวันนี้เห็นว่ามีการปรับเพิ่มเรื่องของเงินชราภาพเป็นจริงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นจริงค่ะ ก็มีผลตั้งแต่ 29 เมษายน 2565 ที่ผ่านมานะคะ ประกาศเป็นกฎกระทรวงเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วรายละเอียดในการปรับเพิ่มมีการปรับเพิ่มยังไงครับ
ก่อนที่จะเป็นเรื่องของการปรับเพิ่ม เดี๋ยวเราตกลงกันเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับ คนไหนจะได้สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพก่อนดีไหมคะคุณโต้ง
ได้ครับ
นะ เบื้องต้นนะคะ ก็คือผู้ประกันตนจะต้องอายุครบ 55 ปีนะคะความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เมื่ออายุครบตามเงื่อนไข 2 เงื่อนไขแล้วเนี่ยนะคะ สำนักงานประกันสังคมก็จะมาดูว่าท่านได้ส่งเงินสมทบมาครบ เท่าไหร่นะคะ ระหว่างทางเนี่ยนับรวมทุกบริษัทเข้าด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปี 2541 นะคะ เดือนธันวาคม 2541 สำนักงานประกันสังคมเพิ่งเริ่มเก็บเงินสมทบกรณีชราภาพนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพนั่นหมายความว่าเขาจะต้องส่งเงินสมทบมาเพียง 179 เดือนนะคะตั้งแต่ 1 เดือนถึง
อืม
179 เดือน จะได้รับเป็นเงินก้อนก็คือเงินบำเหน็จนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไหนที่รับนะคะ ส่งเงินสมทบเรารวมทุกบริษัทเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยถึง 180 เดือนขึ้นไปก็จะได้รับเงินกรณีเป็นบำนาญชราภาพนะคะ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยก่อนที่จะไปถึงตัวเพิ่ม อย่าพูดถึงตัวเก่าสักเล็กน้อยก่อนว่าจะได้แบบไหน
อ่า ครับ
นะคะ เมื่อส่งเงินสมทบมาครบแล้วเนี่ย ครบเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ปุ๊บ 180 เดือน สำนักงานประกันสังคมจะพิจารณาจ่ายให้ที่ 20% 20% ของอะไร
อืม ครับ
ของค่าจ้างเฉลี่ยนะคะ 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าท่านเงินเดือน 10,000 บาท 20% ของ 10,000 บาทก็จะเป็น 2,000 บาท
อืม
นะคะ เงินเดือน 12,000 ก็ได้ 2,400 เงินเดือน
ครับ
13,000 15,000 ก็ได้รับ 3,000 บาท
อืม
นะคะ แต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดมาตรา 39 ส่งมาตรา 39 มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ มาครบเงื่อนไขของกรณี180 เดือนพอดีเลยก็คือ 20% ของ 4,800 บาท มาตรา 39 เราเก็บท่านที่ 4,800 บาทนะคะ 4,800 บาท 20% อยู่ที่ 960 บาทค่ะเราจะไม่พูดวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจอย่างที่คุณโต้งบอก
อืม ครับ
ไขข้อข้องใจก็คือพูดทั้งมาตรา 39 มาตรา 33 ให้เห็นเลยว่ามากน้อยเท่าไหร่อย่างไรนะคะจะได้เห็นว่าเราจะมีเงินหรือเราจะออมเงินต่อได้ไหมแบบไหนทำอย่างไรนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมติโอ้ยฉันส่งมานานแล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้านะคะก่อนที่จะเข้าไลฟ์เนี่ยก็เข้าไปดูคำถามที่อยู่ที่อยู่ท้าย นะคะไตเติลเนี่ยเราก็เห็นว่ามีบางคนถามว่าเอ้าส่งมาแล้ว200กว่าเดือน270กว่าเดือนอย่างเงี้ยจะได้เท่าไหร่ อย่างนี้นะคะทุกๆ12เดือนหลังจากที่เราตัดแล้ว180เดือนคุณยังเป็นสมาชิกอยู่คือยังทำงานอยู่นะคะหรือส่งมาตรา39ต่ออย่างเงี้ยทุกๆ12งวดเดือนเราจะบวกเพิ่มที่ 1.5% เพราะฉะนั้นจาก
อืม
20% ถ้าบวกอีก12เดือนเป็น 21.5% ทำต่อค่ะเป็น20บวกเข้าไปอีก12เดือนก็จะเป็น
ครับ
บวกเข้าไป24เดือนรวมเป็นนะคะก็จะเป็น 23% เพราะฉะนั้นในทุกๆ12เดือนเราจะบวกเพิ่มคำถามที่บางคนพูดเอ๊ะทำไมเรียนพูดเป็นเดือนไม่พูดเป็นปีเนื่องจากว่าบางคนใน1ปีทำงานไม่ครบปีเช่นอาจจะลาออกไปก่อนระหว่างทางมีฟันหลอระหว่างปีนะคะเช่นลาออกไปหางานใหม่ยังไม่ได้อย่างเงี้ยเราไม่นับเป็นปีเรานับเป็นรายเดือนให้ค่ะทุกๆเดือนของท่านจะมีค่าเราจะนับรวมให้หมด
อืม อืม
นะคะเมื่อถึงเวลาเรามาคำนวณกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยววันนี้พี่อ๋อมมีตารางมาให้ดูด้วย
ตามสัญญานะตามสัญญา
ตามสัญญาอันนี้เป็นสัญญาที่เคยคุยกันไว้หลายหนแล้วว่าถ้ามาอีกทีเราจะมาคุยเรื่อง การจ่ายชราภาพเราเอาตารางขึ้นมาดูก่อนนะคะทำความเข้าใจ
ครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเรื่องของตารางผมขอสรุปสั้นๆนะครับว่าการที่คนที่จะได้รับเรื่องของเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพก็คือเงื่อนไขก็คือว่า1ต้องมีอายุ55ปี
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน
ใช
คำว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนี่หมายถึงว่ายังไงครับ
่ บางคนหยุดการจ่ายเงินสมทบอย่างเช่นมาตรา39เนี่ยเขาจะหยุดการจ่ายเงินสมทบ3เดือนขึ้นไปติดต่อกันขึ้นไปเนี่ยอย่างเงี้ยระบบเราจะตัดออกนะคะหรือว่าใน1ปีส่งเงินสมทบไม่ครบ9เดือนเราก็
อืม
มีระบบตัดออกนะคะอันนี้ก็คือจะไม่สามารถเป็นสมาชิกต่อได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิกอยู่แบบที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33แล้วลาออกนะคะหรือเกษียณอายุจากบริษัทบางบริษัทเกษียณอายุ55 บางบริษัทเกษียณอายุ60แล้วแต่กรณีค่ะเมื่อสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนก็เอามายื่นขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพได้ค่ะ
ครับ อืม อืมครับทีนี้เราเข้าไปถึงเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมได้แล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวดูตารางพอดูตารางพอดูตารางปุ๊บ
ว่าในเรื่องของการ
ใช่ใช่
แก้ไขเพิ่มเติมที่บอกว่ามีการปรับเพิ่มในเรื่องของเงินบำนาญชราภาพเนี่ยมีการปรับเพิ่มให้ยังไงบ้างครับ
อ่า การปรับเพิ่มคืออย่างนี้ค่ะ คือบางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเรารับเงินชราภาพอยู่ทุกวันนี้เราเริ่มจ่ายเงินบำนาญชราภาพเอาบำนาญก่อนนะคะเราคุยกันเรื่องบำนาญก่อนบำนาญชราภาพเริ่มจ่ายตั้งแต่ปี 2557 เป็นปีแรก
อืม
จนถึงปัจจุบันใน 9 ปีแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดใครที่รับ ส่งเงินสมทบในอัตราสูงสุดก็คือ 15,000 บาท ก็จะได้รับเงินเดือนจากเราทุกวันนี้คือเดือนละ 4,800 บาท
อืม
เดือนละ 4,800 บาท
พี่อ๋อนิดนึงไอ้เรื่องของบำนาญชราภาพนี้เราเริ่มมีการเก็บเงินสมทบมาตั้งแต่ตอนไหน
เดือนธันวาคม 2541 เป็นครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรก ครับ
แล้วพอเราเริ่มจ่ายให้กับผู้ประกันตนเราก็จะจ่ายในปี 2557 นะคะก็คือจ่ายมกราคม 2557 เป็นเดือนแรกเราก็จ่ายเรื่อยมาปัจจุบันเนี่ยถ้าใครเป็น maximum rate หมายถึงเรทสูงสุดที่เราเรียกเก็บก็คือ 15,000 บาทเราก็จะจ่ายให้ท่านอยู่ที่ 4,800 บาทตามตารางที่เห็นนะคะแล้วก็ท่านก็ไล่ดูตามตารางว่าท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะคะแล้วก็ปรากฏว่านะคะในส่วนเหล่านี้เนี่ยเมื่อรับไปนะคะรับไปเรื่อยๆเป็นรายเดือนตลอดชีวิตเลย
อืม
ไม่ว่าท่านจะมีอายุเท่าไหร่ ทีนี้ปรากฏว่าจะเข้าสู่ว่าเอ๊ะเราจะเพิ่มตรงไหนเราจะเพิ่มตรงนี้ค่ะคือถ้าเกิดว่ารับในก่อนที่เราจะมาการปรับเพิ่มตามกฎกระทรวงฉบับใหม่ลงวันที่ 29 เมษายน 2565 เนี่ยคนไหนที่อายุ หมายถึงรับเงินบำนาญอยู่แต่ไม่ถึง 60 เดือนก็จะ คูณด้วย 10 เท่าเราจะจ่ายคืนให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ 10 เท่า
ครับ
เช่นถ้าสมมติว่าคนนั้นเนี่ยเสียชีวิตเมื่อตอนมกราคม 2565 รับเดือนละ
อืม
4,800 อยู่อย่างเงี้ยนะคะคูณด้วย 10 ก็จะเป็น 48,000 บาทหารให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์เดี๋ยวทายาทผู้มีสิทธิ์เดี๋ยวออกจากอธิบายให้ฟังอีกทีว่ามีใครบ้างนะคะ
ครับ
ก็จะเอาไปคูณด้วย4คูณด้วย 10 ก็คือ 4,800 บาทนะคะก็จะเป็น 48,000 บาทบางคนบอกว่า ยังไม่คุ้มเลย
อืม
ยังไม่คุ้มเลยเพราะอะไร
เหมือนน้อยใช่ไหม
มันน้อยมันเหมือนน้อยสำนักงานประกันสังคมก็ฟังเสียงมาโดยตลอดคือถ้ารับมาเรื่อยๆก็คือรับมายาวๆไม่มีปัญหาแต่ทีนี้คนที่รับบำนาญชราภาพเนี่ยคือเรายังไม่มีให้เลือกถูกไหมคะ3ขอยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นก็จะบังคับละ ก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของการเกิดสิทธิ์ว่าต้องบำนาญ นะคะบางคนเนี่ยเสียชีวิตเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎกระทรวงฉบับใหม่ข้อแรกเลย
อืม
นะคะเราจะเอา60เดือนมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
ลบด้วยเดือนที่ท่านรับไปแล้ว
อืม
นะคะเช่นคุณรับ 4,800 บาทไป10เดือน
ครับ
เอา60ตั้งลบด้วย10เดือนเหลือ50เหลือ50 บาทวันนี้มาพร้อมเครื่องคิดเลขขออภัยขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขด้วยนะคะ
อืม ครับ
4,800 บาทก็เอา 4,800 บาทตั้ง เมื่อกี้ลบแล้วเหลือ50 คูณด้วย
อันนี้มาตรา39เหรอครับ
50 ไม่ มาตรา
4,800 บาท
4,800 บาทนี่คือมาตรา33ที่ส่งมาแล้ว ได้ 32% ถ้ามาตรา39จะอยู่
เออ
1,536 บาทตามตาราง
อืม
นะคะอันนี้เรากำลังพูดถึงปีปัจจุบันที่เราจ่ายอยู่ เราจ่าย 20% ถูกไหมคะสตาร์ทที่ 20% หลังจากนั้นเราจะบวกทุกๆ12งวดเดือนก็จะเป็น 21.5 พอปีถัดมาก็จะเป็นปี 23% นะคะปีถัดมาก็จะเป็น 24.5% ถ้าใครขอรับบำนาญชราภาพในปี 2565 แล้วก็เป็นสมาชิกกับเราตั้งแต่ปี 2541 เรื่อยมาไม่ออกเลยนะคะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยจะได้รับเงินเดือนที่เป็นเงินบำนาญชราภาพเราจะจ่ายเดือนละ 4,800 บาท
อืม
ราคามันจะเหมือนกับของเงินที่เราใช้เป็นฐานในการคำนวณของมาตรา39จะแตกต่างกันแต่ราคามันลงพอดีเลยนะคะที่ 4,800
จบไปแล้วนะคะกับคลิปบางส่วนรายละเอียดสรุปขั้นตอนการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ประกันสังคมนะคะ ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ